คิดจะรังแกกันง่ายๆเหรอฮะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มันเงียบไปแล้ว เฮ้ย สงสัยมันไปแล้วล่ะ
อยู่นี่
เอาเหรอ
นี่นะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ว่ายน้ำไม่เป็น
หัวหน้าเซินทิ้งกล่องนั่นซะ
นี่มันคือทั้งชีวิตของฉันเลยนะ
ช่วยด้วย
รีบขึ้นมา
เข้ามา
ช่วยด้วยช่วยด้วย ขึ้นมา เร็วเข้า ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว
โอ้ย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 
ระวังด้วย
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ย
เรา
ช่วยเราช่วย
ส่งมือมานี่
ทุกคนอย่าขยับ
บ้าจริงๆ ฉันจะสั่งสอนแก คิดจะรังแกกันง่ายๆเหรอฮะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเหนื่อย
มาเศร้าหยางทำดีจริงนะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่
เลิกทะเลาะเถอะแผลก็พังไปแล้ว ทำยังไงดี
แผนที่เปียกหมดแล้ว
ไม่มีแผนที่ เราจะไปกันยังไง
หุบเขาราชาแห่งงูต้องผ่านวัดราชาแห่งงู ผมจำได้ว่าวัดนั้น น่าจะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
แกจำได้เชื่อถือได้เหรอ
หมู่เซิงชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายนี่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นกันนะ
ถ้าพวกคุณเชื่อผม ก็ตามมา ถ้าไม่เชื่อ ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกัน
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยฉันเชื่อ
หัวหน้าไม่มีแผนที่แล้วเราจะไปกันยังไงหลงทางแน่ๆ
ใช่ครับหัวหน้า จะส่งให้ทุกคนไปตายเหรอ
พวกขี้ขลาดตาขาวยังเป็นทหารกันอยู่ไหม
หมาเส้าหยาง คุณพาพวกเขากลับไป เดิมทีเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกคุณ ไม่ต้องมาทิ้งชีวิตไว้ที่นี่
พวกแกไม่ไปงั้นฉันไปเอง อ๋อ ไอ้เงินในลิ้นชักนะ พวกแกเอาไปแบ่งกันเลย ฮี